สองลำเลยครับ วันนี้กับตัว 2023 ครับตัวสีขาว สีขาวโบ๊ะเลยครับตัวนี้ เป็น ตัวสูงนะฮะตัวสูงแต่เอามาย้ายแคะโหลดเตี้ยนะครับก็ สเต็ปเหมือนกันเลยครับทุกคนจะดูว่าอันนี้กับคันนี้เหมือนกันเลยครับก็จะเป็นล้อเงาเหมือนกันเลยครับ ลำนี้ ใส่ฝากระโปรงนะฮะใส่ฝากระโปรงแต่ส่วนลำนั้น แปลงหน้า MU-X ครับก็แตกต่างกันไปปุ๊บก็ลองดูนะครับ หน้าเดิมแบบนี้หน้าเดิมแบบนี้ แล้วก็หน้า MU-X แบบนั้น นี่เลยครับก็จริงๆแล้ว ไม่ยากครับแค่เปลี่ยนกันชนแล้วก็เปลี่ยนไฟครับแล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าก็เป็นหน้า MU-X นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสูงโหลดย้ายแหนบหน้า2หลัง4ครับ เป็นล้ออันนี้ล้อแบนนะเองนะครับ KMFZ ครับนี่เลยสเปคล้อ9ครึ่ง10ครึ่งอันนี้จะเป็นลูก9ครึ่งคือลูกหน้านะครับ ลูกหน้าส่วนในลูกหลังก็จะเป็นตัว10ครึ่งครับ10ครึ่ง9ครึ่ง10ครึ่ง ลำนี้เลือกโหลดย้ายแหนบหน้า2นิ้วหลัง4นิ้วนะครับหน้า4หน้า2หลัง4หน้า2หลัง4ก็คืออย่างที่น้าทำไปครับก็คือ โหลดย้ายแหนบลงมาอยู่ล่างครับ ทั้งหน้าก็ลำนี้น่าจะใส่เป็นโช้คนะครับ บางคันก็ใส่โช้คบางคันก็ใส่สตัดนะครับวิธีการโหลดทั้งหน้านะครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีอะไรยากครับก็น้าทำอยู่ทุกวันครับก็ คือรู้จุดหมดแหละครับอีซูครับเป็นอีซูมาอยากได้แบบไหนทรงแบบไหนหลับตาทำได้เลยครับลำนี้ ใส่ฝากระโปรง ทรง A ไป1บานนะครับสเต็ปในการโหลดก็ หน้า2หลัง4เหมือนกันส่วนลำนี้ ก็ใส่ล้อ N5 ครับ ใส่ล้อ N5 ยางดีซินติสเต็ปโหลดหน้า2หลัง4เหมือนกันนะฮะแต่ รอตรงที่แปลงหน้ามิว แปลงหน้ามิวครับนี่เลยก็เป็นแปลงหน้ามิวนะครับตัวนี้ก็เอาหน้า MU-X เอาไฟเอาทุกอย่างเข้ามาใส่ครับ ดูแล้วมันสวยครับอันนี้นะดูแล้วสวยมากครับถ้าทุกคนชอบ MU-X แต่ว่า อยากได้กระบะอยากได้กระบะก็คืออยากได้กระบะสักคันหนึ่งแต่ใจเนี่ยชอบ MU-X ครับ ก็ซื้อกระบะมาก็ได้ครับแล้วก็แปลงหน้า MU-X แบบนี้ก็โอเคเลยครับนี่เลยครับแล้วก็ลำนี้มีใส่ปิดท้ายแบนน้าด้วยครับ นี่ปิดท้ายลำนี้ปิดท้ายนะครับ ส่วนลำนี้มีปิดท้ายไหม ไม่มีใช่ไหมดูลักษณะการตัวปิดท้ายเราจะเป็นลักษณะนี้นะ พอใส่ไปแล้วมันก็จะเหมือนตัวเตี้ย แล้วก็ อีลำนี้เป็นปิดท้ายเดิมๆครับ นี่เดิมๆเลยครับ บางคนถามน้ามาทำไมใส่ครับทำไมต้องใส่ปิดท้ายด้วยอะไรด้วยครับ ไม่ใส่ก็ได้ครับนี่ไม่ใส่ก็ได้ก็เอาไว้เหยียบขึ้นลงนะได้เลยแต่เพียงแต่ว่ามันไม่สวยเท่านั้นครับ อันนั้นใส่ปิดท้ายคืออยากได้ท้ายที่สวยงามนะอันนี้ต่างคนต่างชอบครับ คนไหนชอบก็เปลี่ยนคนไหนไม่ชอบมาต้องเปลี่ยนครับ แบบนี้นะสไตล์ในการใส่ตัวปิดท้าย นี่นะครับ ฟิล์มก็ เพิ่งติดมั้ง โอ้ยังไม่ติดเลยเหรอยังไม่ติดครับวัดบูทหนึ่งตัวครับก็ วัดบูทเราก็ห่อไว้นะครับคือ ยังติดตั้งไม่ได้ครับต้องรอฟิล์มนะฮะต้องรอฟิล์มแห้งอยู่ประมาณ7วันนะครับติดฟิล์มได้7วันถึง เราถึงจะใส่ตัววัดบูทให้นะครับก็เป็น2 step ครับ หน้า MU-X หน้าธรรมดาครับ ครับลำนี้ก็มาจากเซลไฟนะครับ เซลไฟ2ลำเลยก็ อาจจะเป็น FC เซลไฟแล้วซื้อรถกับเซลไฟนะครับแล้วก็ เลือกที่จะเอามาให้น้าทำครับก็ step แบบนี้นะครับบอกได้เลย จบแน่นอนนะแล้วก็อยากได้อะไรปุ๊บอะไรเพิ่มเติมก็มาเติมทีหลังก็ได้นะครับก็ ขอบคุณ FC มากนะครับ ติดตามกันไว้เยอะๆครับเดี๋ยวน้าจะมีเด็ดๆหรือน้าจะมาทำให้ดูอีกนะครับก็ วันนี้เซลไฟ อีซูซุอึ้งวันไตท่าพระ พร้อมจัดโปรนะครับพร้อมจัดโปรหรือว่าเป็นตัวเตี้ยนะครับเห็น ขายอยู่ 39,000 โปรพร้อมแต่งนะครับอันนี้แต่งจริงนะครับทุกคนก็ลองเข้าไปดูนะ เซลไฟ อึ้งวันไต่ท่าพระ